วันนี้มาที่ครัววังมนัสคุณผู้ชมอยู่ที่สมุทรสงครามคลองโคนนะที่ในนี้สามสิบไร่แล้วก็มีเรือนไทยเป็นหลังๆเขาให้เช่าเป็นรีสอร์ทนะคืนละพันเองแต่ว่าไม่รวมอาหารนะคะและอาหารในเนี้ยหลักร้อยอย่างอันเนี้ย ต้ม <coughs> ต้มโค้ง ไม่ใช่ ความจำแม่เสื่อมเขาเรียกอะไรนะลูก เนี่ย โป๊ะแตก หม้อเนี่ยสองร้อยห้าสิบกุ้งตัวโตๆปลาหมึกตัวโตๆแล้วก็มีหอยด้วยและนี่ก็ปูก้อนผัดผงกะหรี่ห้าร้อยข้าวผัดปูก้อน มีขนาดสองราคาสองร้อยกับสองร้อยห้าสิบแล้วก็ อันนี้สามร้อยแปดสิบ ปูไข่ทอดกระเทียมพริกไทยอร่อยมากแล้วก็นี่กุ้งทอดซอสมะขามสามร้อยแปดสิบแล้วก็ให้มาจานใหญ่ๆนะคะที่ครัววังมนัสคลองโคนจังหวัดสมุทรสงครามเปิดทุกวันนะเก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มไม่มีวันหยุดมาเลยคุณผู้ชมวิวหลักร้อยล้านบรรยากาศดีมาก วันที่สิบกุมภาพันธ์นี้เป็นวันตรุษจีนคุณแม่ก็จะมามอบซองแตะเอียอั่งเปาให้คุณผู้ชมนะคะด้วยการนี่ค่ะ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ห้าร้อยไม่ขายขายสามร้อยส่งฟรีและแตะเอียให้คุณผู้ชมด้วยซองอั่งเปานะคะแล้วแต่ดวงของคุณผู้ชมหมื่นก็มีห้าพันก็มีพันหนึ่งก็มีห้าร้อยก็มีร้อยหนึ่งแล้วแต่ดวงคุณผู้ชมสนใจนะคะโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แกงนะคะส่วนอันนี้นะคะ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่าห้าร้อยไม่ขายขายเพียงแค่สามร้อยนะคะแตะเอียให้คุณผู้ชมเด้อกล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วนะ แตะเอียให้ค่ะแล้วแต่ดวงคุณผู้ชมบางซองก็หมื่นหนึ่งบางซองก็ห้าพันบางซองก็ร้อยหนึ่งบางซองก็ห้าร้อยบางซองก็ผ่านพันหนึ่งนะคะส่วนอันนี้นะคะ Slim Drink ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ห้าร้อยไม่ขายขายสามร้อยส่งฟรีด้วยแล้วก็แตะเอียให้คุณผู้ชมด้วยนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเนี่ยในซองเนี่ยบางซองก็ห้าพันบางซองก็พันหนึ่งบางซองก็ห้าร้อยบางซองก็ร้อยหนึ่งบางซองก็หมื่นหนึ่งแล้วแต่ดวงของคุณผู้ชมค่ะแล้วก็อันนี้นะคะคุณผู้ชม Slim Drink เฟสปูชิโน่เป็นกาแฟรสส้มยูสุนะคะกล่องละห้าร้อยไม่ขายขายแค่สามร้อยนะคะส่งฟรีด้วยแล้วก็แตะเอียให้คุณผู้ชมเนื่องในวันที่สิบกุมภาพันธ์เป็นวันตรุษจีนนะคะนี่ค่ะได้ทุกคนได้ทุกกล่องนะคะได้ทุกซองมีเงินทุกซองค่ะหมื่นหนึ่งก็มีห้าพันก็มีพันหนึ่งก็มีร้อยหนึ่งก็มีห้าร้อยก็มีแล้วแต่ดวงของคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่นะคะหกห่อสามพันไม่ขายขายแค่พันเดียวแล้วก็แตะเอียให้ทุกคนเป็นสิริมงคลเป็นเงินขวัญถุงนะคะสามพันไม่ขายขายพันเดียวแล้วแตะเอียในซองนี้มีเงินทุกซองนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะแล้วก็อันนี้ค่ะ Slim Drink ไทยทีชาไทยนะคะ ห่อหนึ่งเนี่ย มีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงนะคะบำรุงผิวบำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจหกห่อสามพันไม่ขายขายแค่พันเดียวแล้วก็แตะเอียให้คุณผู้ชมได้ซองอั่งเปานี่มีเงินค่ะทุกคนได้เงินทุกคนได้ของได้ซองอั่งเปาทุกคนเลยนะคะสนใจโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยนะคะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ